พี่น้อง เกิดครับเกิด
เกิดใหญ่เพื่อน ติดตามไปเรื่อยๆครับ สมพรสายสิ่งจัดอีกแล้วครับผม เดี๋ยว มันกำลังสิหมื่นครับ เบิ่งปลาในถังเพิ่นครับ ไงล่ะ เปิดฝาถังให้เพิ่นเบิ่งไง ได้หลายปานใดล่ะโอ้พอดแช่แล้วตัวเนี่ย
เกือบได้เก็บแล้วครับ
นะครับหน้าสมพร โอ้ โคตรโอ้ แล้วเนาะป่าเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาละครับเดี๋ยวจะเอาไปแช่อีก เอาละครับพี่น้องโอ้ น้ำแดงครับ บ่รู้จะมีโตบ่ฮอดละคุณ หน้าสมพร จะอ่อยแล้วครับผมโอ้ น้ำแดงงามครับ รถจอดเทียบข้างครับผมแล้วรอ ติดตามครับ ไม่รู้จะมีตัวบ่แต่ว่าน้ำแดงครับ ของมันเคยมีแต่ว่ามันจะมีบ่ โอเคครับ เดี๋ยวรอลุ้นรอชมครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับผม เวลากับสิบหลายครับ โอ้ยแต่นสันวะ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาต แตนครับแตน โอ้โหมาแล้วครับพี่น้อง พร้อมลุยพร้อมรบแล้วครับ หน้าสะพอนคือเราครับ ไปแล้วครับ ลงน้ำ กิน ร่อนตอนด้วย คือเก่าแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ กินยากอยู่ ปลามัน หมุนไปเรื่อยๆครับ ไปก็ได้แล้วกาซี กำลังสิมืดครับ
พี่น้อง เกิดครับเกิด
คือไงเพื่อน ติดตามไปเรื่อยๆครับ สมพรสายสิ่งจัดอีกแล้วครับผม เดี๋ยว มันกำลังสิมืดครับ เบิ่งปลาในถังเพิ่นครับ ไหนล่ะ เปิดฝาถังให้เพิ่นเบิ่งไง ได้หลายปานใดล่ะโอ้พอแช่แล้วตัวเนี่ย
เกือบได้เก็บแล้วครับ
ใกล้จะได้เก็บแล้วครับเพิ่นว่า พนักงานแช่ปลาคือเก่าครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ย พนักงานแช่ปลาครับมืดแล้วครับพี่น้อง รับโทรศัพท์ก่อน นี่ครับ พอได้อยู่ครับ
ว่าได้ไปมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวเอาถุงก่อนพี่น้อง ถุงแช่ปลาอยู่ไหนเนาะถุงแช่ปลา แป๊บนึงนะครับผม ครับ
จังหวะจำไม่ได้ว่า
พนักงานแช่ปลามาอีกเช่นเคยครับมัน ยาก
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง สองถุงเนาะ
สองถุงครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับเข่าห่างๆครับ คลิปตอนวัดป่ากับบ่ค่อยได้เห็นไปเลยครับมันกินห่างครับ ก็เลยบริ เลยกดโทรศัพท์ครับ โอ้2 ถุงครับ ตีไปถุงละโลครับผม ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยว ติดตามต่อครับ ว่าสิมีหลายบ่ คือเก่าครับผมแซ่เสทางครับ
ครับ
โอ้ยพนักงานเชฟปลา โอเคครับไปลุยต่อครับ มาอีกแล้วครับรอบสองครับผม มาลง นี่ครับจักโลแล้วครับ ใส่งาม พอได้รุ่นครับพอได้รุ่นครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับ นี่นะครับเหยื่อ ผู้ถามเหยื่อครับติดต่อเบอร์โทรนี้เลยนะครับผม Facebook นี่แหละครับ ไปครับลุยต่อครับหน้าสมพร โอ้ ปวดโอ้
ไปก่อนครับ
แล้วเนาะป่าเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาละครับเดี๋ยวจะเอาไปแช่อีกรอบที่3ครับ โอ้ไปแช่ก่อนเอาไว้ไม่ใช่รอบที่3ครับพี่น้อง นั่นไป3 ถุงแล้วครับ นี่ก็ถุงที่4ถุงที่5แล้วครับ โอ้หาตัวใหญ่มาสู้ในนั้นตัวนะ โอ้
ไข่
โหแท้ มีแต่ใส่งามๆครับ พนักงานแช่ปลานี่ธนัดธนีเลยครับ เพิ่นแบบเลี่ยนมาจากออกฟอร์ดพลมั่งเพิ่นว่า เอาครับผม เดี๋ยว ลุยต่อครับ ผู้ขาลงไปตกก่อน เดี๋ยวติดตามครับว่าจะได้หลายบ่มื้อนี้ ปรากฏข้างครับผม อีกแล้วครับ
ได้มัน
สมพรสายซิ่งครับสายหมาน ไหนล่ะ โอ้ระวังนะ กดอาวุธแล้วบ่กดแล้วนี่ครับ รอบที่เท่าไหร่บุนี่ ที่3ที่4นี่แหละครับรอบที่4เดี๋ยวอีกสักพักครับโอ้มีแต่ใส่งามครับ เดี๋ยวอีกน้อยครับเดี๋ยวสิไปเก็บครับ ตามพันไปครับ แช่ปลาอีกแล้วครับผม รอบที่5ครับผม เครื่องถังอีกแล้วครับพี่น้อง เอาถุงก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โหครับ นี่จะรุ่นคัดใส่ครับ ได้ปลากดข้างตัวหนึ่งนะครับรอบนี้
นี
นี่ปลากดข้าง่
สีสวย
ครับสีสวยปลากดแก้ว โอ้ครับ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 เดี๋ยวติดตามต่อเลยครับผม มั่นครับเบอร์นี้
มันเมื่อย
มัน <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวแรงกันอยู่ครับปลาเขาก็เลยบ่ได้ออกไปกินเขาครับ ลุยกันต่อเลยครับ
เมียหูเมียจมเนี่ยนี่
เทเลยครับเทเลย โอ้ สุดยอดครับผม ติดตามต่อเลยครับผม รอบที่6ครับ คอนแจ้งครับได้4ตัวครับ ตี 4:30แล้วครับผม ต้องอำลาพาจากแล้วครับ นี่ครับโอ้หลายโลเติบครับ เลี่ยงสลายครับผม ต้อง กลับบ้านแล้วครับผม ต้องเข้าไปเฮ็ดงานแล้วครับ เดี๋ยวเมื่อแรงพอกันไหมครับ นี่ครับ แจ้งแล้วครับแจ้งหูแจ้งตาแล้ว โอ้ ได้พนักงานแช่ปลามากมื้อนี้
ปวดเอวครับพี่น้อง
โอ้มาเมื่อแล้วบ่
หมดครับ
หมดแล้วโอ้โห สวดกะละมังครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะไปจำหน่ายก่อนครับว่าจะได้จักโล ครับผมกะละมังเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวล้างก่อน ล้างแล้วยังจะได้คัดแยกครับจะได้จักโลใส่งามๆครับมื้อนี้ ซาวซาวซาว สมกับลำเลียนมานี่แม่อัน ล้างปลาแช่ปลาเนี่ย โอ้ยถนัดเลย มันมีเงี้ยงครับเพราะว่าเงี้ยงหักไปเรียบร้อยแล้วครับจัดการเงี้ยงเรียบร้อยแล้ว ก็บ่มีครับปลอดภัยครับซาวได้ครับ
ไปเบิ่งตามฝายรถ
<laughs> ครับฝ่ายใดมีเงี้ยงปลากับสันนิษฐานว่า ผู้ขาสองคนนี้แหละครับ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ โอ้ ครับ เอาเททิมเทหัวไปทั่วอีกแล้ว ใส่งามๆครับมันนี่ มาโชว์จากตัวแน่งามๆหน่อย โอ้นี่ ก็
สวย
ใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวย โอเคครับผมโอ้หลายตัวใส่งามนี่ ไหนครับ จากโลครับ
10 โลครับผม
โอ้ถุงละโลครับ
โลขีดโลสอง
แบ่ ง เป็นซุ่มเป็นงวนครับ10 โลพอดีครับผม เศษนิดหน่อยถุงแถมไปถุงละขีดครับ กับสมพรสายซิ่งครับเหมือนเดิม
แก้ว เมื่อยแล้วพี่น้อง
<laughs> ครับ